เปลี่ยนกรองอากาศแอร์นะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับก็จะมี ประแจบล็อกเบอร์ 10 นะครับ แล้วก็ไขควงด้ามยาวหรือว่าสั้นก็ได้นะครับ แผ่นกรองแอร์ซึ่งสั่งซื้อจากเว็บไซต์ออนไลน์นะครับก็สามารถระบุรุ่นไปใน เว็บไซต์ได้นะครับว่าจะใช้รุ่นไหนนะครับ มีทั้งกระบะและรถเก๋ง ในส่วนของขั้นตอนในการ ถอดน็อต เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากการถอดน็อต2ตัวตรง ท้ายของเก๊ะเก็บของด้านล่างนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ใช้ไขควงในการขัน และขอแนะนำให้เอาของออกจากเก๊ะก่อนนะครับเพื่อความ สะดวกในการถอดนะครับ หลังจากนั้นก็ถอดตัวล็อกออกแล้วก็ใช้มือประคอง ด้านล่างของเก๊ะนะครับแล้วก็ ค่อยๆแกะออกนะครับมันก็จะหลุดออกมานะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ประแจบล็อกเบอร์ 10ขันน็อต อีก4ตัวนะครับจะมีด้านละ2ตัว มันจะเป็นเหล็กที่ใช้ในการยึด เก๊ะเก็บของนะครับ ในส่วนของ กรองแอร์ที่อยู่ตรงกรองอากาศแอร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นรถรุ่นเก่าตัวนี้จะไม่ได้เจาะนะครับเราก็มาทำการเจาะเองแล้วก็เอากรองเข้าใส่เข้าไปนะครับในส่วนของฝาครอบ ตัวนี้เราก็สั่งจาก ร้านอะไหล่ทั่วไปนะครับ ซึ่งกรองแอร์ตัวที่ผมเปลี่ยนมานี้ก็ใช้ได้ประมาณ 10,000 กิโลเมตรแล้วครับลักษณะ ของแอร์ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการกรองฝุ่น นี่ครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งตัวนี้ผมได้เอามาถอด เอามาทำความสะอาด1ครั้งแล้วนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพก็อย่างที่เห็นครับ น่าจะใช้ไม่ได้เต็ม 100% แล้วครับ ก็จะมาเทียบของเก่ากับของใหม่ดูนะครับอันนี้คือของใหม่นะครับ ซึ่งก็ลักษณะก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากเลยนะครับ แต่ก็อยากแนะนำให้เปลี่ยนทุกหมื่นๆกิโลเมตร หรือว่าทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ เปลี่ยนกรองแอร์ด้วยนะครับ เพื่อป้องกัน PM 2.5 การเปลี่ยนกรองแอร์ก็จะมีลูกศร ของอากาศนะครับ แต่รุ่นที่ผมซื้อมามันไม่มีลูกศรที่จะชี้ให้ว่าจะให้ใส่ทางไหน แต่ก็จะมีด้านใส่อยู่ตรงที่ ผมทำเครื่องหมายให้เห็นนี้นะครับ มันจะเป็นด้านที่ไม่มีสันนะครับ เราก็หันด้านนี้ไปทางพัดลมแอร์นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใน ตัวของ กล่องกรองตัวนี้นะครับ ในส่วนของขอบของ แผ่นกรองแอร์จะอยู่ด้านบนกับด้านล่างนะครับ ถ้าเราใส่กลับกันนี่มันจะไม่ได้ขนาด หรือว่ามันจะ รูมันจะไม่ได้นะครับ มันจะเข้าลำบากนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการปิด ฝาครอบ ซึ่งให้ ตัวล็อกตัวยาวๆอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีตัว ของ อยู่ด้านล่าง ซึ่งใส่ไม่ยากนะครับ ก็ให้มันเป็นเสียงดังแก๊กก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ประกอบ ขาที่ใช้ยึดเก๊ะกลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็ทดสอบเปิดดูนะครับว่าสามารถเปิดได้ไหม อ๋อลืมไปนะครับว่าต้องมีน็อตอีก2ตัวนะครับยึดตรงด้านล่าง
ซึ่งจากการทดลองเปิดดูก็ใช้การได้นะครับ หากท่านใดเห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ